สวัสดีครับทุกคนกลับสวัสดีนะครับวันนี้เราก็อยู่ช่องเที่ยวลุยกับภูมินะครับวันนี้นะครับผมมีกล้อง GoPro นะครับมารีวิวที่ตัวใหม่นะครับนี่ดู อ่านี่นะครับที่ผมเพิ่งสั่งมาเลยนะครับนี่กล้อง GoPro นะครับผม ห้า เค Ultra เอช ดี นะครับผมตัวนี้เป็นรุ่น KA-1 นะครับเซตที่ผมสั่งมาเนี่ยก็คือราคาประมาณ สองพัน กว่านะครับแต่ว่าผมสั่งมาในโปร เก้าจุดเก้า นะครับก็เลยลดราคาผมก็เลยสั่งเลยนะครับเป็นกล้อง GoPro ผมไว้ใช้ถ่ายคลิปนั่นแหละ นี่นะครับเขาก็จะแถมตัวเมมมาให้ครับอย่างแรกเลยผมสั่งเป็นตัวเมมมากที่สุดเลยนะครับก็คือผมไว้ถ่ายคลิปในนานๆนะนี่ครับเมม เป็นนี้เลยนะครับ เมมสองอ่าเมมร้อยยี่แปดนะครับผม นี่ครับตัวแรกที่ให้มาคือเมมร้อยยี่แปดแล้วมาแกะกันดูครับข้างข้างในมีอะไรนะครับ นี่นะครับของข้างในก็เยอะมากนะครับผม อย่างแรกเลยกล้องเนี่ยเขาจะใส่ housing มาให้แบบนี้นะครับที่แกะก็ นะอ่าเดี๋ยวเราอันนี้ออกก่อนโอเค อันนี้ออกด้วยปึ๊บนี่นะครับ เดี๋ยวเราลองแกะ ออกจาก housing กันก่อนนะ ทีก็ง่ายๆครับงัดตรงนี้ออกปึ๊บมันจะเป็น housing นะครับเพราะว่าตัวนี้ไม่กันน้ำนะครับนี่มันก็จะมียางซิลิโคนนะครับ คือเอากล้องมานะครับผมอ่าตัวนี้นะครับมันก็จะมีให้โอเคนะครับทุกคนเมื่อกี้กล้องมันดับนะครับพื้นที่มันเต็มโอเคนะครับนี่นะครับตัวกล้องนะครับผมตัวกล้องเนี่ยที่สัมผัสดูก็หนักดีนะครับมีพอมีน้ำหนักนะครับผม นี่อ่าแล้วก็มีลอกตรงนี้ตรงกล้องตรงนี้นี่นะครับโอเคอย่างแรกเนี่ย อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะอ่ะโอเคตัวนี้นะครับเป็นตัวละสองร้อยบาทที่ผมเคยซื้อมานานละนะครับนี่ตัวนี้ กับตัวนี้หน้าตาก็คล้ายๆกันนะครับ นี่เดี๋ยวจะแกะเมมก่อน หน้าตาคือคล้ายๆกันเลยดูเลย แต่ว่าตัวนี้จะเป็นของจีนแดงนะครับผมแต่ว่าตัวนี้จะเป็นของแท้ ครับไม่แน่ใจว่าเขามีเมนูภาษาไทยมาให้ไหมอันนี้ไม่แน่ใจ นะครับ โอเคส่วนเมมอันนี้ก็เป็น memory card นะครับ นี่นะครับ memory card ตัวนี้เลยนะครับ ก็แกะออกมาตัวนี้ความจุหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกนะครับก็เยอะ ก็เยอะเลยเยอะพอใช้ได้เลย นะครับเหมาะเอาไปถ่าย YouTube ที่สุดนะครับนี่นะครับผมเมมจะเป็นตัวเล็กๆอย่างนี้นะครับ เราก็ ใส่ไปเลยนะครับ นี่ใส่ไปแล้ว เปิดเครื่องกันกด เฮ้ยติดแล้วนะครับอู้ดูดิเดี๋ยวเราตกเอาไว้ตรงนี้ก่อน นี่ครับมีเพลงนะครับ อันนี้ก็เป็นอะไรนะ เอส ดี โอเคเราก็เลือกไปนะครับนี่นะครับผม ดูดูดูลองลองดูที่นี้เห็นไหมครับว่าความชัดเนี่ยก็คือแบบก็คือถือว่าคุ้มสมราคามากนะครับอันนี้ก็คือ ห้า เค นะครับคือเยอะมาก อืม เดี๋ยวนะ นี่นะครับ ห้าเค คือเยอะมากนะครับทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองถ่ายจากอ่าตัวนี้ไปให้ดูนะครับ อันนี้ผมก็ยังใช้ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะไปลองฝึกใช้ดู นะครับ โอเคอ่าเดี๋ยวเรารีวิวกล้องประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะมีคลิปท้ายคลิปนะครับ ว่าเป็นภาพจากกล้องนะครับ ว่าภาพจะสวยขนาดไหน โอเค เอานี้วางไว้ก่อน นี่นะครับ อย่างแรกที่เขาจะให้มาเลยนะครับ ก็คือ housing นะครับผม housing ก็ไว้ใส่กล้องตัวนี้กันน้ำได้นะครับ ใส่ไปอย่างนี้เลยนะครับ กันน้ำ ผมทำให้กล้องเราเนี่ยสามารถถ่ายใต้น้ำได้นะครับผม ลึกอ่าความลึกประมาณสามสิบเมตรนะถ้าผมจำไม่ผิด นี่อันนี้ก็ลอกตรง housing อ่ะแล้วก็หน้าจอตรงนี้ไว้ดูหน้าตัวเองได้ด้วยนะ แต่ผมจำไม่ได้นะครับ ว่ามันต้องเปิดโหมดตรงไหนไม่แน่ใจนะครับแต่ก็คือเวลาถ่ายเงี้ยก็คือสามารถเห็นหน้าตัวเองได้เหมือนการเซลฟี่เลย แต่เราจะเอากล้องเนี่ยหันใส่เรานั่นเองครับโอเค ตัวนี้ก็จะเป็นตัวล็อกนะครับทุกคน โอเค อย่างที่สองเนี่ย โอเคแกะสดๆเลยนะครับ อย่างที่สองเนี่ยจะเป็นตัวไอ้ตัวนี้นะครับ ไว้ใส่กับกล้องธรรมดานะครับ ถ้าสำหรับคนไม่ใส่ใน housing นะครับผมใส่กล้องสดๆก็จะใช้ตัวนี้นะครับ อย่างที่สอง โอเคอย่างที่สามนะครับ จะมีรีโมทมาให้นะครับ นี่รีโมทนะครับผม น้ำหนักโอเคใช้ได้เลย ต่อมานะครับก็เป็นอ่าสายชาร์จทั่วไปเลยเป็น Type C โอเค ก็ถือว่าโอเคนะครับ หาง่ายนะ ถ้าเกิดหายหรืออะไรอย่างนี้ก็สามารถเอาสายชาร์จ Type C ตัวอื่นมาใช้ได้นะครับ นี่ครับความยาวก็ พอประมาณโอเคอยู่ นี่นะครับสายชาร์จ นะเก็บกล้องจีนแดงเว้ย โอเค ต่อมานะครับ ก็เป็นสายรัดนะครับผม ไม่แน่ใจว่าไวรัสอะไรนะ น่าจะไวรัสมือรัดหัวหรืออะไรสักอย่าง นะครับ นี่สายรัดเป็นตีนตุ๊กแก นี่ ตีนตุ๊กแกนะครับ โอเค อันนี้เราเก็บไว้ อ่า อันนี้ก็จะเป็นพวกเอาไว้ติดรถมอเตอร์ทรงมอเตอร์ไซค์นะครับนี่พวกนี้ หมดเลยนะครับ นี่เขาแถมมาให้จุกๆเลยนะครับผมในราคา แค่ประมาณพันเก้านะที่ผมจัดมา นี่ที่ติดกับแฮนด์มอไซค์นะครับสำหรับออกทริปนะครับผม อ่า ส่วนสลิงเนี่ยไม่แน่ใจว่าไว้ใช้ทำอะไรนะครับ มีมีสลิงมาให้อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็มีจะมีตัวอ่าตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวล็อกนะครับ ผมกับ พวกไอเนี้ยครับล็อกกับตัวตัวเนี้ยครับ เป็นตัวล็อกนะครับ ก็คือถอดน็อตตัวนี้ออกมาแล้วน็อตตัวนี้ใส่เอาปุ๊บอันนี้เสียบนะครับ ก็จะเป็นกล้องอย่างนี้ แล้วก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะอ่าภาพจากกล้องตัวนี้ให้นะครับ แล้วก็เสียงด้วยนะครับผมยังไงเนี่ยถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด share กด subscribe ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ไปก่อนแล้วครับเอออาจจะไม่สวยมากเพราะว่าผมถ่ายตอนกลางคืนนะแต่ว่าจะให้ดูว่าตอนกลางคืนเนี่ยยังสวยไหมแต่ตอนกลางวันสวยแน่นอนนะครับโอเค ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม bye โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กับกล้องอ่าตัว K เค เอ วัน นะครับทุกคนตอนนี้นะครับแล้วก็คือการ test กล้องนะครับ test ทั้งเสียงที่เข้าไปในกล้องแล้วก็ test ทั้งอ่าตัวกล้องแล้วก็ตัวภาพนะครับ ที่ทุกคนว่าคุณภาพวิดีโอทุกคนรู้สึกยังไงนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่ที่ห้อง นะครับรกมากครับยังไม่ได้จัดเลยเป็นไงครับ เห็นชัดไหม นี่ GoPro Housing ครับ อันนี้เราจะไม่ได้ใส่ housing นะครับ housing อยู่นี่นะครับคือเราไม่ได้ใส่ นะครับผมแต่ถ้าจังหวะเห็นหน้า คือมันไม่รู้ว่ากล้องมันดูหน้าตัวเองไงวะ นี่ครับ อ่า นี่ครับที่เห็นหน้าตัวเองครับผม นี่ นะครับก็ ดู โอเคครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ